สวัสดีครับพี่น้องครับผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยาก วันนี้จะพาพี่น้องนะฮะมาปลูกต้นถั่วพูปลูกยังไงนะฮะให้มันดก แม้กระทั่งปลูกในกระถางนะฮะแต่วันนี้ที่ผมพาดูเนี่ยก็คือจะเป็นกระถางที่เป็นขนาดใหญ่นะครับแต่ถ้าใครเป็นเข่งเนี่ยก็สามารถปลูกได้แต่ให้เลือกเข่งใหญ่หน่อยหนึ่งมันจะดกได้เยอะนะครับแล้วผลเนี่ยมันจะโตได้เต็มที่นะครับแล้วก็จะเก็บได้หลายครั้งนะแล้วรวมถึงนะครับวิธีการทำสาวให้แบบรีกลับมาดกอีกนะครับมีเทคนิคยังไง ต้นถั่วพูนะลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เมล็ดพันธุ์นะครับก็จะเป็นแบบซองๆนะครับ1ซองได้ประมาณ 10-20 เมล็ดนะครับแล้วก็หยอดลงไป แต่ว่าถั่วพูนะฮะมันไม่ใช่ว่าหยอดลงไปปุ๊บอีก 2-3 วันงอกนะครับต้องใช้ระยะเวลานะครับประมาณ10 วันมันจะเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆอะครับวันนี้ไม่มีตัวอย่างของซองนะแต่ซองนึงอะประมาณซองละ15 บาท10 บาทนะครับบางยี่ห้อก็25 บาท 10-25 บาทนะครับ ก็นำมาหยอดลงไปคุณต้องรอประมาณ 7-10 วันถึงจะเห็นเป็นต้นนะฮะขึ้นมาต้นนี้เห็นไหมใบเพิ่งออกมากระจิ้วเดียวนะครับ ตอนแรกๆนะครับเหมือนหนุ่มสาวนะครับเวลาที่เขาแบบสามารถผลิต อาหารเลี้ยงเขาได้เนี่ยใบแค่กระจิ้วเดียว แต่ตัวนี้นะครับผลดกมากจริงๆหลายคนไม่เคยกินถั่วพูด้วยซ้ำจริงๆถั่วพูอร่อยนะครับดูขนาดผลนะครับอันนี้เป็นถั่วพูสีม่วงนะฮะยาวนะครับ มันเริ่มที่จะพักต้นก่อนนะครับพักต้นก่อน วิธีการนะครับก็คือถ้าทำสาวพวกนี้นะ เขาจะออกยอดใหม่ออกมาเรื่อยๆให้รุ่นใหม่ๆเนี่ยได้เกิดเพราะว่าอะไรนะครับรุ่นใหม่จะเกิดมาพร้อมตาดอกนะจะเห็นชัดใช่ไหมนี่ รุ่นใหม่ยอดมาจะมาพร้อมตาดอกนะครับไอ้เถาที่เขาออกมาแล้วนะครับเขาจะไม่ค่อยออกซ้ำนะให้เราเด็ดนะครับพวกใบเนี่ยแก่ๆออกเพื่อให้ใบใหม่ๆนะครับของถั่วพูเนี่ย เขาได้รับแสงแดดนะครับให้เขาได้สังเคราะห์แสงแล้วก็ปรุงอาหารเป็นชุดใหม่ๆขึ้นมานะครับ ก็เด็ดออกบ้างนะจะทำให้เขากลับมาดกได้แต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า พอเขาอายุเยอะเนี่ยมันจะมีช่วงที่ดกมากอย่างเช่นตอนนี้นะครับกับอีกไปอีกสัก3รอบเนี่ย 2-3 รอบเนี่ยจะดกมากๆมากกว่านี้อีกนะครับมากกว่านี้อีกนะที่เห็นดกแล้วยังดกได้อีกวิธีการเตรียมดินนะฮะให้ดกแบบนี้ง่ายๆหนึ่งคุณต้องมีขี้ต่างๆนะครับแบบแห้งแล้ว1ส่วนนะครับแล้วก็เป็นดิน1ส่วนแกลบเผา1ส่วนใส่ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับหมักทิ้งไว้ประมาณ2-1 เดือน2นี่คือ2สัปดาห์นะครับ2-4 สัปดาห์ก็ นำมานะครับใส่ลงนี้เตรียมภาชนะปลูกแล้วก็เอาที่เห็นในนะครับมาปลูกนะหลังจากนั้นเขาจะเริ่มเติบโตนะครับเป็นต้นมาก่อนนะครับแล้วผมใช้นะครับ เหล็กไวเมดนะครับมาเสียบปุ๊บเพื่อให้เขาเลื้อยหรือใครจะใช้เป็นไม้ก็ได้ให้เขามีที่เลื้อยแค่นั้นเองแต่ถ้าใครอยากให้เลื้อยไกลมากกว่านี้ก็ทำค้างให้มันใหญ่มากกว่านี้มันก็สามารถดกไปมากกว่านี้แต่ผมจำกัดจำนวนเพราะอันนี้ผมปลูกกินเองอันนี้คือเยอะมากนะครับมีกินตลอดนะครับกินกับส้มตำเนี่ยคือรสเด็ดเลย แล้วก็จะทำเป็นยำถั่วพูก็ได้นะครับหรือเป็นผักจัดจานก็ได้ เนี่ยพี่น้องก็เห็นแล้วถั่วพูนะครับ มีอายุการเก็บเกี่ยวที่ยาวนานอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นตอนแรกอะใบแก่มันก็จะชะงักไปรอบนึงส่วนพอมันติดยอดใหม่ขึ้นมานะครับเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยคุณก็แค่แต่งใบ ที่มันแก่ๆออกบ้างนะครับแล้วรุ่นพวกนี้ มันจะหาอาหารเพื่อมาเป็นผลนะครับ ผลของ ต้นถั่วพูต่อไปนะครับแล้วทีนี้วิธีการดูแลให้ปุ๋ยให้ยังไงตลอดอายุเลยนะครับง่ายๆมาดูกันครับ วิธีการนะครับรดน้ำผมเนี่ยจะง่ายน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยเป็นสูตรขยายแล้วนะครับใครไม่เคยทำไม่เคยดูนะครับ search ว่าวิธีการทำน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยน่าจะขึ้นนะครับคุณก็ทำอันนี้เป็นสูตรขยายแล้วถ้าเป็นแบบนี้ผมจะไม่กรองนะผมจะใช้ให้ทางดิน พวกนี้นะครับผมเน้นทางดินหมดเลย ก็คือ1บนรดน้ำเนี่ยอันพวกนี้ใส่เข้มได้นะครับ อัตราส่วนนี้นะครับดูนะ ใส่ประมาณสักเนี่ย จุ๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าพวกนี้ต้องการธาตุอาหารนะครับเพื่อไปเลี้ยงไม่ใช่ว่าใส่น้อยจะเยอะๆนะครับเนี่ยอย่างเช่น พุทราเนี่ย ในกระถางใหญ่เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมครับเขาเริ่มติดแล้วอันนี้ยังไม่แก่เต็มที่นะครับมันจะโตได้มากกว่านี้ เห็นไหมฮะ คุณก็ใส่เลยเนี่ยถ้าใส่เข้มข้นแบบนี้ ต้องให้ทุก 5-7 วันนะครับไม่งั้นน่ะไม่พอนะ หรือใครจะให้ทุก3วันก็ได้ เพราะว่ายิ่งให้เยอะนะครับเขายิ่งสะสมแล้วก็นำไปใช้นะครับปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักชีวภาพแบบนี้มันไม่ได้แรงนะครับแต่ว่ามันจะโตแบบธรรมชาตินะครับแล้วก็เนี่ย ดกได้เหมือนปุ๋ยเคมีเลยนะครับแต่ต้องเน้นให้บ่อยเนี่ย ให้เยอะๆหน่อยนะเห็นไหม ผมเลยอยากให้ทุกคนนะครับทำปุ๋ยใช้เองเพราะว่าอะไรนะครับเราจะใช้ได้เต็มที่นะครับเนี่ยแล้วพืชผลทางการเกษตรของเราไม่ว่าจะเป็นพริกเนี่ยฮะเนี่ยเราแต่ว่าพวกนี้จะไม่ให้โดนใบนะสังเกตนะครับ ผมจะ สมมติว่า เซนของผมนะฮะพวกนี้เขาต้องการธาตุอาหารไม่เยอะหมายถึงว่าต้นเขาเล็กอะครับเราก็ให้แค่นี้นิดหน่อยๆใช่ไหมแต่อันไหนเป็นต้นใหญ่อย่างเช่นพุทราอย่างที่คุณเห็นอ่ะผมก็เทไปเยอะนะฮะแล้วตาทำยังไงต่อผมก็ตามด้วยน้ำเปล่าอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อความแน่ใจ เนี่ย ถึงแม้จะลดลาดโคนต้นนะครับผมก็ให้ไปอีกหนึ่งรอบ นะฮะเนี่ยถั่วพูให้ไปอีกหนึ่งรอบ นี่ครับหนึ่งรอบ ทุกตรงที่ผมให้นะครับผมจะตามด้วยน้ำเปล่าทุกครั้งนะฮะ เนี่ย ให้เข้มก็ได้แต่ว่าคุณต้องตามด้วยน้ำเปล่า ก็สำหรับใครที่อยากซื้อน้ำหมักปลาทะเลนะครับไม่มีขายนะให้คุณไปหมักใช้เองเป็นวัตถุดิบกิโลกรัมละณปัจจุบันนะณปัจจุบัน คุณไปสอบถามเองแล้วกันนะครับเพราะราคามันอาจจะขึ้นมากกว่า30ต้นๆตอนนี้นะครับที่ @fishhead99 นะแล้วคุณก็จะดกแบบมหัศจรรย์ง่ายๆแบบนี้ส่วนพืชนะครับที่ เก็บยอดเก็บอะไรเงี้ยเขาก็โตได้โดยน้ำหมักปลาทะเลนะครับอันนี้เก็บไปแล้วเมื่อเช้านี้นะครับแม่ใหญ่เป้จะเอาไปผัดทำคลิปของช่องแม่ใหญ่เป้ก็ฝากช่องแม่ใหญ่เป้นะครับชื่อช่องนะครับ แม่ใหญ่เป้กินแซ่บไปนำกันนะครับอันนี้ก็โปรโมทให้เขานะครับเขามีคนติดตามแค่700เองหลักครับลองดูว่า FC เราจะไปกดหรือเปล่านะครับ <laughs> ช่วยหน่อยแล้วกันนะครับ ให้เขาดีใจหน่อยนะครับหรือว่าพวกสลัดแก้วเนี่ยครับพวกเนี่ยผักกาดแก้วเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย เริ่มห่อแล้วพี่น้องดูมาดูตอนมันห่อ เนี่ยเขาจะห่ออ๊อปเปาะแบบนี้ฮะเห็นไหมฮะเนี่ย
สวยจังเลย
เขาจะห่ออ๊อปเปาะแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับอ๊อปเปาะเอแปะนะครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้สีเนี่ยก็เริ่มห่ออันนี้ยังเก็บไม่ได้รออีกสัก น่าจะสักสัปดาห์นึงนะครับมาดูกันใหม่ก็น่าจะเก็บได้เลยนะครับ ผมรอให้เขาห่อสวยๆเนี่ยกำลังเริ่มเพิ่งเริ่มจะห่อสังเกตได้ประมาณ เริ่มห่อได้2วันนี้แหละฮะที่เริ่มกอดกันแบบนี้ฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากวิธีการปลูกถั่วพูแบบง่ายๆนะครับไปทำได้เลยดกง่ายๆดกแน่นอนนะครับไม่ได้ยากเลยสำหรับถั่วพูโอเคเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าอุ้ยคลิปต่อไปสวัสดีครับดูไซส์นะฮะ ใหญ่ได้แบบนี้เลยเนี่ยอันนี้ยังไม่แก่นะครับยังไม่แก่ เนี่ยยังอ่อนๆอยู่เลยยัง หักดูนะครับยางยังไม่ค่อยมีเลยนะครับ กินเนี่ยก็ยังไม่มีความขมแต่ว่าความใหญ่เนี่ยครับ เนี่ยใช้น้ำหมักปลาทะเลนะครับ ลดนะฮะทุก 5-7 วันเนี่ยจะได้เบอร์นี้เลย
Okay.
@fishhead99